และแล้วเราก็มาถึงไพ่ที่หลายๆคนที่ เห็นชื่อแล้วก็อาจจะอุ๊ย ตกใจหมดเลยไพ่ใบนี้นะครับก็คือ ความตาย แต่ว่าไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่โดยส่วนตัวนะ ไม่เคยเห็นใครตาย สำหรับคนที่หยิบได้ไพ่ใบนี้นะ แต่มันก็ไม่ได้ดีนักหรอกนะครับไพ่ใบนี้ก็คือเขาจะบอกว่าจริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่อาจจะ ดีที่สุดเลยก็ได้ในสำรับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ให้คุณนึกอย่างนี้นะครับ สำหรับไพ่ใบนี้ ก็เปรียบเสมือนคนที่กำลังจะจมน้ำตายและถูกฉุดขึ้นมา ดีไหมอ่ะ กำลังจะตายแล้วมีคนช่วยชีวิตให้รอดอ่ะ โชคดีไหมอ่ะนั่นแหละความหมายของไพ่ใบนี้นะครับก็คือความตายของสถานการณ์ทุกอย่างจะถึงจุดสิ้นสุด จะพลิกหน้ามือเป็นหลังเท้าเอ้ยไม่ใช่สิเขาพูดประมาณนั้นแหละหน้ามือเป็นหลังมือและ เปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือก็ได้นะ แล้วแต่บริบทนะอันนี้บอกก่อนนะไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่ที่พลิก จากร้ายเป็นดีจากดีเป็นร้ายได้เลยนะแล้วแต่ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเผชิญเนี่ย กำลังจะสิ้นสุด งงไหมเช่นถ้าเกิดคุณมีปัญหาเนี่ยก็อ๋อแสดงว่าปัญหาเนี่ย กำลังจะสิ้นสุดละไม่ต้องห่วง ถ้าเกิดว่าไปตกอยู่ในตำแหน่งปัญหาไม่ได้แปลว่าปัญหากำลังจะสิ้นสุดนะ ถ้าไปตกอยู่ในตำแหน่งปัญหาก็คือคาราคาซังไม่มีที่สิ้นสุดไม่สิ้นสุดสักที เพราะว่าไพ่ใบนี้ก็คือสิ้นสุดได้แล้ว แต่ในเมื่อมันเป็นปัญหาก็แสดงว่า คุณไม่ยอมสิ้นสุดไง มันยังคาราคาซังไม่ยอมสิ้นสุดสักที นะครับถ้าเกิดไปตกอยู่ในการแก้ปัญหาก็ทำให้มันจบๆนะครับถ้าเกิดไปอยู่ในบทสรุปเนี่ย คลุมโปงรอได้เลย เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นะครับไพ่ใบนี้ ถ้าถามว่ามันเกี่ยวกับอุบัติเหตุไหมก็เกี่ยวได้นะเกี่ยวถึงความตายได้นะ แต่ว่ามันต้องดูหลายๆบริบทรวมกันนะครับไพ่ใบนี้ใบเดียวเนี่ยจะมีความหมายลักษณะที่ พลิกขั้ว ไม่ใช่พลิกขั้วนะครับพลิกขั้ว จากร้ายเป็นดีจากดีเป็นร้ายนะครับไม่ได้มีขั้วเดียวนะ อันนี้นะครับเป็นความหมายลักษณะวงกว้างนะไพ่ใบนี้ก็ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะ เท่าที่ดูเนี่ยเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยเจอเหมือนกัน ก็เลยไม่ค่อยเจออะไรแปลกๆนะครับ โดยประสบการณ์ส่วนตัวสำหรับคนอื่นอาจจะเจออะไรที่มากกว่านี้ก็ได้ นะครับแต่ส่วนตัวก็คือมักจะเจอลักษณะที่ ถึงทางตันถึงจุดสิ้นสุดเดี๋ยวก็มีคนมาตัดนั่นนะครับ มัจจุราชจะมาตัดคอสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทำโอกาสให้เป็นวิกฤต ก็แล้วแต่ บุญทำกรรมสร้างนะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ฝากกด follow ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ